เนี yeah. yeah. uh, uh ่ยยังติดอย่างอืมเอเลมันยุตตาบันอันนี้หอดปลาแล้วเดี๋ยวมาดูเส้นทางครับเป็นจังไงเป็นทางค่อนข้างโหดเลยเป็นไดย โบมีเบรกหนานี่ยากแล้วโอ้ไหลเลยไหลเลยไหลเลยอ่าโอ้เฮ้อหนุนี่เลเบรกหนา bởi vì việc này nha đấy á hả nó ăn được <nước> lông đấy ô <laughs> oh. yo vô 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 ตีนไทายสิไปก่อนเลยนะครับนี่เด็กหน,น้านี่โอ้ลำบากลำบากเขาก่าขวาโอ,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 โอ้คือกันมดอันนี้ไปทางเดียวทางนี่ทางเข่าไป,ไปนี่นะมันบ่ลืมไป mà mượn xe đi

รถมิงบนปพารในรถมิงบนป่านี right ่ ลายแท้ลักลอดนี่บอสเอสบายดีพ่อแม่พี่น้องซีโรสกี้เนตอนนี้บางคนจะหอดปาเป็นทูนไอยแล้วนะอ่าตอนนี้กำลังขึ้นงานกำลังสร้างที่พักอ่าตอนนี้ก็ประมาณสองโมงหลังจากเขาเดินทางแต่ประมาณแปดโมงแต่ก็หอดติดสองโมงอ่าอันนี้ก็คือที่พักของเรา ที่จะนอนในคืนนี้อันนี้ที่พักของวห,หน้าเพื่อนเนาะเพื่อนสร้างมาแต่ยอนกนเน่ยเป็นอยู่โดนเติบเลยเนาะอันนี้เราเดินทางตามเพื่อนเดี๋ยวมาเบิงทีมงานเฮ็ดเตียงอ,อันนี้เพื่อนพวกบางคนกำลังเฮ็ดกินเนาะอันนี้เฮ็ดกินต้มน้ำ โอ้นาำนดแล้วแล้วก็ใส่ปลาปลาเนี่ยเมนูเมื่อนี้โอ้มือแรกทีมงานกำลังสร้างที่พักนายผ่านเนนลนอ่จาจังได้ดันยอดยอดสุดยอดโอ้เข้มกำลังเห็นย่างเข้มด,ด้สิ ปอูอู้นาะปูเพลีนเห็ดต้นซีนอนเพลโอ้มานอนสัมผัสบรรยากาศในป่าอันนี้เห็ดเตียงเตียงน่อของปาที่ Gracias. <laughs> พอดีนอนปุ๊บมันพังโอ้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดพื้นน่ะสโอ้นําบูลิชชูทเราเฮ็ดที่นอนเฮานั่งเบิ่งเฮา เฮ็ดอันนี้เป็นจึงเอาเมีดยเลยติดสองมุงยังเมื่อแรกกะโดนฝนขลุ่มซะแล้วเส็จอีกอย่างอีก ハハハハ เสียวเด้เสียวเด้โหจุดสั่นเลยได้ไหมตายคนอย่างนั้นสั่นหัวตีเลยนี่เดยง้อเสียวเด้เลย เจ้าอินสองห้าหกตันเอาแล้วไม่ตกละหยิบเลี้ยง

จ้งอ่ะนี่จูมี่เสร็จแ้วที่ยาแต่สลเดอรนาะตัดแต่สลเดอร์คือว่าครันน้ทำได้กรีนซื้อตะมอตะมอตมอย่างย่างกุย่งอือเอลมันยอตายะมาก

Nyap-nyap Ayan, jeruk mat

เจ้าวมาจนแม่น <Netz ank pedir als> uh, ่งเต็งมาเลยสิเด uhm ็กลำงานดูดๆโอ้เบอร์ควายเข็มอีกสุ๊กตาสิ่งตุ๊กตาสิ่งตอันนี้ตื่นเลยมวยอันเลน นี่ละตะตักมันเนี่ยตะฮะตะมาตะเถื่อนะตะไหนอัน

Ya. Ya teh ini jalan ini. yang yeah. No, 你好。